พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าขันติจะ ขันตินั่นเพิ่นว่าให้อดทนทั้งการงานหนักเบาแดดฝนให้ทนกัน ทนทั้งกายใจพร้อมขมเข้มเขียดดา หวานและสมทนได้แม่นสู่ไพ่เด้อพี่น้องเอ้ยขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้ากหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ครับผมชุมพรนามบุตรดีครับจาก ร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับมื้อนี้ผมกลับมานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น L4018 SP นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2564 นะครับซึ่งมีอุปกรณ์อยู่ 2 ชิ้น นะครับหน้าหลัง นะครับเป็นรถใหม่ๆครับพี่น้อง รถปีใหม่ๆราคาอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทนะครับ LC018 ใส่ดีครับตัว SP Special ตัวพิเศษนะครับตัวนี้ มีกระจังมีหน้ากากกันไม่พร้อมนะครับ ยางก็โอเคครับยางดีซีเส้นเครื่องเกียร์นี่บ่เคยแกะจักยางจักหม่องนะครับ มีรอยเหรียญน้ำแหน่จักน้อยนะครับ มีสีเหรียญน้ำจักน้อย นะครับ มาร์กยังเดิมทุกจุด นะครับเดิมทุกจุดบ่เคยเปลี่ยนคาดบ่เคยแกะ นะครับ สวยนะครับ หลังคากับบ่มีแตกมีห้าวนะครับพี่น้อง ยางเดิม ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ผานก็สวยนะครับ ใบผานยังเหลือเยอะนะครับบ่ค่อยได้ไถนะครับ เจ้าของเก่าเขาเจ้าส่วนมากสิเป็นปันนานะครับ ปันนา มีสีลุยน้ำแน่นิดนึงนะครับพี่น้อง เพราะว่ารุ่นนี้นี่เป็นรุ่นสุดยอดของสมรรถนะ รถแทรกเตอร์นะครับ ลุยน้ำได้ สบาย นะครับ L4018 SP 350,000 บาทครับ เอกสารล้อเล่ม จาก สยามคูโบต้าลิสซิ่งนะครับ รอประมาณ 1 เดือนนะครับบ่เกินนั้น ผ่านเป็น DH 226 E Pro สวยๆนะครับ อ่ะน้องมิวขึ้นรีวิวพี่น้องเบิ้งนะครับรถคันนี้เหตุงานได้ <coughs> 1,000 ชั่วโมงนะครับ1,000 กับ 6รถสวยๆเดิมดีครับเดิมดีทุกจุด ปกติทุกอย่างนะครับพี่น้อง แทบสิบ่ได้รีวิวนะครับเพราะว่า รถบ่ค่อยได้เห็นงานนะครับรถ 1,000 ชั่วโมง สวยๆนะครับ เป็นตัว SP นะครับตัวนี้ ตัว SP เป็นตัวพิเศษ L40 สวยๆนะครับใช้งานได้ทุกอย่าง ปกตินะครับรถปกติเลยนะครับเพราะว่ารถ 3-4 ปีนะครับ3 ปีกว่า ผมก็ได้3นะ บ่เคยเปิด ไม่เคยเปิด ซีลล้อหลัง อีหยังกับบ่ทันได้เคยเห็นนะครับ โฟวินก็ใส่งานได้ปกติแล้วครับพี่น้อง สวยๆนะครับ ข้างล่างมีรอยลุยน้ำนิดนึงนะครับพี่น้อง พี่น้องสนใจกับ 062-825-5750 นะครับ เครื่องบ่ไอบ่ดันนะครับพี่น้องรถปกตินะครับ อันนี้บ่เปิดก็ได้ ปกติ ดับเครื่องไว้รถลูก เอาลองเบิ้งซะหน่อย เปิดเลยเปิดเลย นี่กระจังหน้ากัน อันนี้มีรอยนิดนึงนะครับมีรอยนิดนึง อันนี้เป็นเงานะครับเป็นเงา อันนี้เป็นรอยหน่อยนึง สวยเดิมนะครับสวยเดิม ยังไม่ตัดท่อนคอดยังไม่น็อตยังไม่ขยับนะครับ 062-825-5750 เด้อพี่น้องครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตาม ทุกผู้ทุกคนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง สนใจก็โทรมาหากันครับรถใหม่ๆ 062-825-5750 นะครับ สวัสดีครับ